สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกคือเก่าเลยจ้า มากินตำบักหุ่งกับกุ้ง ดองซีอิ๊ว กุ้งว่า ดองเอง แล้วก็หมูสามชั้น หมูสามชั้นทอด แล้วก็ผักกาดถั่วงอก แล้วก็ดอกอัญชัน มากินนำกันเด้อจ้า ตำบักหุ่ง กินแนวแก้ก่อน ก่อนสิกินกุ้ง อันนี้ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อค่ะ คือเก่า เจ้าเดิม สอง อันตำบักหุ่งตำเอง ใส่อันหมากอิหยังก่อ หมากกระเฉด หมากกระถิน ส้ม กุ้งดองซีอิ๊ว ผักบ่หลาย ผักเบิด บ่ได้ไปตลาด แซ่บบ่คะ มากินนำกัน เลิกงานมา ยุ่มผมไว้ หมูทอดใส่กระเทียมเจียว คือเค็มแท้พี่น้อง ใส่เกลือหลายโพดวะ กุ้งสองตัว ดองซีอิ๊วไว้ มันจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่ ดอกนี้แซ่บมั้ง ดอกอัญชัน ลองมากินบ้าง มันไม่กิน รสชาติคือผัก คำนี้ คำตาสวด กุ้งแข็งดีดี เออ ไม่หมกกรอบ สามชั้นทอดแซ่บแซ่บ ก็เค็มอะ แสดงว่าเมื่อกี้กินถืกตอนเค็ม ก็สิอิ่มเหรอ บัดนี้ใส่คติใหม่ กับข้าวเฮ็ด กินก่อนผัวซุมื้อ ไม่ใส่คติว่า ถ้าบ่สวยอย่ากินเบิดก่อนผัว <laughs> เหลือให้เพิ่นกินอยู่หั่น อันนี้เจ้าของกินก่อน ตุ่มก็อิ่มนี้ก่อนเด้อจ้า ตุ่มสาวดอกรักก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี